สวัสดีครับ อันนี้เป็นปืนอัดลมตัว S2 นะครับผม ขนาดจะใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็น Metal Edition นะครับ ที่จะแถมส่วนของ ลูกกระสุนให้ด้วยนะฮะ200 เมตรครับ นะฮะอันนี้ต้องอายุต่ำกว่า 18 ไม่ควรเล่นนะครับ เพราะตัวนี้ค่อนข้างแรงนะฮะ ความแรงจะ สามารถ ยิงแรงได้ถึง 50-60 เมตรเลยนะครับ ห้ามยิงใส่ตานะฮะเพราะค่อนข้างแรงนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรเล่นนะฮะ เปิดดูกล่องกันนะครับ โอ้สวยมากครับ เป็นเมทัล เป็นเมทัลค่อนข้างหนักนะฮะ จะให้มา 200 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาลองดูส่วนของ ไส้ ซองลูกปืนนะฮะ นะครับ จะลอง เสียงแรงดีฮะ นี่ครับ ถ้าลองเล็งได้ฮะ